สวัสดีครับ ผมยอดน้ำจากการประปานครหลวง ทุกคนคงทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าน้ำถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของเรา แต่รู้ไหม ตอนนี้โลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งจากประชากรผู้ใช้น้ำที่เพิ่มขึ้น และการสูญเสียน้ำจากท่อประปาที่แตกรั่ว เพื่อลดปริมาณน้ำที่ต้องเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ปี 2563 ที่ผ่านมา การประปานครหลวง จึงได้เปิดตัวโครงการ ตาสับปะรดช่วยลดน้ำสูญเสีย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของกรุงเทพมหานคร ช่วยเป็นหูเป็นตาในการช่วยตรวจสอบปัญหาท่อรั่วไหลในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี โดยในปีที่ผ่านมามีผู้แจ้งเรื่องท่อประปาแตกรั่วเข้ามามากกว่า 10,000 คน และเพื่อลดปริมาณน้ำที่สูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ให้เหลือน้อยที่สุด ในปีนี้จึงได้ขยายโครงการให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการสอดส่องปัญหาท่อประปารั่วในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการสำหรับกติกาการเข้าร่วมในปีนี้ ใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้เพียงลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MWA on Mobile โดยสามารถดาวน์โหลดได้ทาง App Store ในระบบ iOS หรือ Google Play Store ในระบบ Android จากนั้นเมื่อพบเห็นท่อประปาในพื้นที่สาธารณะแตกรั่วในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี หรือสมุทรปราการ ผู้พบเห็นสามารถแจ้งข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันได้ทันที โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MWA on Mobile กรอกเบอร์โทรศัพท์และเลขประจำตัวประชาชนเพื่อลงทะเบียน จากนั้นให้กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทางข้อความ เมื่อลงทะเบียนเสร็จให้เลือกหัวข้อขอรับบริการ จากนั้นกดที่แจ้งเหตุท่อแตกรั่ว แล้วระบุสถานที่เกิดเหตุ โดยสามารถกดที่ปุ่มค้นหาจากแผนที่เพื่อปักหมุดลงไปได้ทันที ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถระบุได้ที่ช่องรายละเอียด ต่อมาให้กดที่เพิ่มรูปภาพ เพื่อถ่ายรูปท่อแตกรั่ว ส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ เมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดครบถ้วนแล้ว ให้กดที่ยื่นคำร้อง สุดท้าย ระบบจะให้เราตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง เมื่อแน่ใจแล้วสามารถกดที่ปุ่มยืนยันได้เลย เพียงแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆ โหลดแอป ลงทะเบียน พบเห็นท่อประปาในพื้นที่สาธารณะแตกรั่ว แจ้งเหตุ เท่านี้คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตาสับปะรด และเตรียมลุ้นรับรางวัลต่างๆ มากมาย โดยรางวัลจะแบ่งเป็นเงินสด 1,000 บาทจำนวน 90 รางวัล แจกทุกๆ 2 เดือนตลอดทั้งปี รวมแล้วกว่า 540,000 บาท นอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษลุ้นรับรางวัลอื่นๆ เช่น หมวก ถุงผ้า แมส และกระบอกน้ำ รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า 1 ล้านบาท สอบถามข้อมูล หรือติดตามผลการประกาศรางวัลได้ทางแอปพลิเคชัน MWA on Mobile หรือ www.mwa.co.th Co.th Line Facebook Instagram Twitter @MWA Thailand Call Center 1125 มาร่วมกันสอดส่องดูแลปัญหาท่อประปา เพื่อลดการสูญเสียน้ำที่ไม่จำเป็น ให้เรามีน้ำใช้กันอย่างยั่งยืนนะครับ การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน